เอาละครับ สวัสดีอารมณ์ทุกท่านนะครับ กับผมนายศักดิ์เสริฐคนเดิมนะครับสำหรับวันนี้เราอยู่ที่ Divinity Rich นั่นเองนะครับ กับเทศกาลหน้าหนาวประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ จัดขึ้นที่ Cloud Pavilion นั่นเอง Cloud Pavilion คือ waypoint ทางซ้ายตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ทางมานะครับ ก็ มาจากเมืองมนุษย์นะครับ มา waypoint ทางซ้ายนี้ ครับ ก็จะถูกนำสู่ลานกิจกรรมนั่นเองครับ กิจกรรมครั้งนี้เหมือนกับปีที่แล้วนะครับ เหมือนทุกอย่างเลยมี กิจกรรมให้เล่นเหมือนเดิมทุกอย่างครับ Jumping Puzzle เอ่อ Toy Apocalypse Snow Mayhem นะครับ แล้วก็ Bell Shaw เหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่าง แล้วก็มีเนื้อเรื่อง ของเอ่อเจ้าตัวติ๊กตัวนี้ครับ เหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่าง โอเค แล้วที่แตกต่างจากเดิมคืออะไร เอ่อผมจำได้ว่าปีที่แล้วมันไม่มี เอ็น พี ซี ตัวนี้นะ ซึ่ง เอ็น พี ซี ตัวนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันจะใช้พวก skin ที่เคยราคาไม่ถึงหนึ่ง silver ครับ ตอนนี้พวกมันราคาขึ้นอย่างมหาศาลนะครับ นับว่าเอเนฉลาดมากที่เล่นอย่างนี้กับพวกเรา โอเค เรื่องนั้นช่างมันเถอะ อ่า ไอตัวนี้ก็แพงกันเนาะ Watchworld Portal Device โอเค ส่วนที่เรากำลังเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างๆก็คือเอ่อโดแยก Defender นะครับ เจ้าตัวโดแยกนี้จะตก เอ่อ มันจะตก present ให้เรา นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับที่น่ายินดีครับ ผมทำ Legend เสร็จแล้วยินดีกันหน่อย เย้เชียโอเค ไปดีกว่า โอเค เดี๋ยวสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับ แน่นอนว่าอ่า channel ผมเมื่อปีปีที่แล้วเนาะ channel คนยังติดตามไม่เยอะนะครับ หลายๆคนคงไม่ได้สนใจคลิปวิดีโอในส่วนของปีที่แล้วแน่ๆ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปีนี้นะครับ อ่ามีอะไรบ้างนะครับ มันก็เหมือนปีที่แล้วแหละ เดี๋ยวเรามานั่งทัวร์กันใหม่ดีกว่า โอเค ตรงนี้จะเป็นในส่วนของจุดเริ่มต้นของ Doyak Defender นะครับ เราสามารถบริจาคเงินให้โฮโฮทรอนตัวนี้นะครับ เพื่อรับ Achievement ฟรีได้นะครับ การบริจาคผมแนะนำให้บริจาค Silver ทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ แล้วก็บริจาค Gold ทั้งหมด สอง ครั้งครับ Achievement ก็จะเสร็จพอดี การบริจาค Donate ตรงนี้นะครับ จะทำให้เราได้ อ่าทำให้หลอดตรงนี้มันค่อยๆกระเตื้องจนเต็มนะครับ พอหลอดตรงนี้เต็มเสร็จปุ๊บ อีเวนต์ตรงนี้จะเริ่มต้นขึ้นนะครับ โดแยกตัวนี้จะเดิน ไปเรื่อยๆครับ ระหว่างทางจะมีของขวัญตกให้เราเก็บ เราก็เก็บของขวัญนะครับ ของขวัญหนึ่งกล่องจะมีมูลค่าประมาณ แปดถึงสิบ silver นะครับ แล้วแต่ว่าราคาจะขึ้นขึ้นลงลงขนาดไหนครับ ตอนนี้ตกอยู่ที่เก้า silver นั่นเอง เรามาดูกันก่อนว่ากล่องตอนนี้ราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้กล่องราคาประมาณกล่องละเก้า silver นะครับ ถ้าเกิดปล่อยก็เกือบเกือบสิบ silver เหมือนกัน โอเค วันนี้ผมก็ฟาร์มได้ประมาณ สิบ จี เหมือนกันนะ ฟาร์มเล่นๆขำๆ ไม่ไม่รีบ โอเค อ่าสำหรับตรงนี้ต้องใช้เวลาพอสมควรเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าไม่มีใครมาลงกับเรานะครับ โอเคมาดูกันต่อที่ Toy Apocalypse นั่นเองครับ ไปอย่างรวดเร็วครับตอนนี้ เพราะว่าอีเวนต์ตรงนี้มีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมาย โอเค แล้วก็มีชุด cast ใหม่นะครับสำหรับใครที่เป็นสายแฟชั่นนะครับ ที่ไม่รู้จะแต่งตัวยังไง เออดีกว่า โอเคครับ ก็จะเป็นชุดเซตนะครับ ได้ อ่าแป๊บหนึ่งนะ เป็นชุดนี้นะครับ เป็นชุด outfit ตัวนี้ มันอาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอกแต่พอผมเชื่อว่าถ้าแต่งสีมันก็สวยนะ อ่า ในเซตนี้ราคา สองพัน gem นะครับ ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ก็ประกอบไปด้วยชุดนี้ครับ หนึ่ง ตัว อ่า มี Mini Fury Dragon นะครับ Snow Fury Dragon เนี่ยผมเปิดให้ดู Mini Snow Fury Dragon
When I grow up, I'm going to be a brave hero.
Fury Dragon ครับหน้าตาประมาณนี้ครับ Mini Fury Dragon Snow Fury Dragon ครับ แล้วก็ตามด้วย Immortal Weapon Immortal Weapon เป็น skin อาวุธนะครับใครอยากรู้เป็นยังไงครับ พิมพ์ไปเลยครับ Immortal Weapon ในช่อง Catalog แล้วนะครับ Catalog Skin จะมีอยู่ครับ ก็มี Total Makeover Kit หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มี Green Winter Dye Green Winter Dye ครับ ห้า อันนะครับ แต่ผมแนะนำว่าเอ่อ Green Winter Dye หรือไอ้พวกไอเดียอืมอย่าซื้อเลยไร้สาระ แพงแม่งโคตรแพงเลย สองพัน gem ไร้สาระชิบหาย เอาตังค์ไปทำอย่างอื่นเถอะ ผมบอกตรง โอเค ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของ Toy Apocalypse นั่นเองนะครับ ผู้เล่นใหม่ไม่น่ารู้จัก เดี๋ยวผมมาบอกวิธีเล่น Toy Apocalypse ให้นะครับวันนี้ จะได้มานั่งสนุกกันดีกว่า โอเค หลังจากคุณเข้ามาใน Toy Apocalypse นะครับ คุณจะไม่สามารถเลือกได้ว่าจะอยู่กับใครนะ คือเราจะอยู่เราอยู่ในปาร์ตี้เดียวกัน เราก็เล่นด้วยกันไม่ได้นะครับ โอเค ต่อมาอาวุธ Toy Apocalypse จะมีทั้งหมด สาม อันนะครับ ก็มี Toy Smasher Cap Rifle แล้วก็ Repair Pistol นั่นเอง Toy Smasher ตัวนี้นะครับ จะเป็นอาวุธที่ไว้ตีใกล้อย่างเดียวนะครับ ไว้พังของเล่นตามฉากเนี่ยได้รวดเร็วที่สุด โอเค ต่อมาครับ Cap Rifle เป็นอาวุธที่ยิงไกล และก็มี damage ที่รุนแรงมากๆ ไว้สำหรับการตีบอสนั่นเองนะครับ Pistol ตัวนี้ไว้ stun monster ครับ การโจมตีปกติเขาจะชิ่งใส่ monster แล้วก็จะ stun monster ด้วย เออ ซึ่งผมมองว่าไร้สาระ โอเคครับ แล้วก็หยิบ Toy Smasher มากันดีกว่านะครับ มามาพังทุกอย่างที่ขวางหน้ากันเลย เหมือนเด็กเลยครับ พอเราเห็นปุ๊บก็ทุบแม่งทั้งหมด ทุบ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 เข้าไปหมดนั่นแหละ เออ การทุบของเราครับจะตกของสองอย่างครับ ก็จะมี snow แล้วก็ scrap นะครับ scrap ตัวนี้ไว้สำหรับการสร้างอุปกรณ์ต่อต้านพวก monster ต่างๆ ใน map นี้นะครับ จะประกอบไปด้วย Ballista และก็ Catapult นั่นเองนะครับ โอเค โอ้ ผมเห็นไอ้ชาตัวนี้มันฟาร์มตั้งแต่เช้าเลยเนาะ อันนี้ก็ประมาณตีสามแล้ว โอเค นะครับ หน้าที่ของเรากันโดยแยกทั้งหมดนี้ครับ เราต้องกันมันห้ามให้มันตายครับ เราก็สร้างเลยครับ Catapult ผมแนะนำให้สร้าง Catapult ครับ มันมันดี โอเคโดยแยกผมดาวไปหนึ่งละ การยืนตรงนี้นะครับการยืนตรงกลางครับใกล้ๆอย่างนี้จะทำให้เราได้ผลของ regeneration นะครับสำหรับใครที่เลือดไม่เหลือมายืนตรงกลางเลือดจะเด้งโอเคนะ โอเคครับตอนนี้ผมต้องรีบเร่งมือแล้วก่อนที่เพื่อนจะชิบหายทั้งแก๊งโอ้ย โอเค snow ตัวนี้นะครับสามารถสร้าง ได้สองอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบมาจะมีสร้าง barrier กับตัว snowman ผมแนะนำให้สร้าง snowman ก่อนเพราะมันดี มัน slow monster ได้ครับ barrier ไว้กัน monster ได้อย่างเดียว โอเค เดี๋ยวเรามาฟาดอีกสักนิดนึงดีกว่า โอเค scrap ตัวนี้นะครับเราสามารถนำไปสร้างอัปเกรดป้อมแต่ละป้อมได้ครับนี่ด้วยที่การเราแบก scrap พวกนี้ไปนะครับแล้วก็ ไปกดอัปเกรดตรงนี้ได้เลยแต่ส่วนพวก snowman พวกนี้เราจำเป็นต้องเอาไอ้พวก snowball มาจัดการนะครับ แล้วก็มีอีก อีกที่หนึ่งครับมี mortar ให้สร้างด้วยนะครับ mortar จะอยู่บริเวณนี้ครับ mortar build site จะอยู่บริเวณนี้ครับต้องใช้ตัว scrap ทั้งหมดสามครั้งนะครับในการสร้าง mortar ผมไม่รู้เหมือนกันว่ายิงดีหรือเปล่าไม่สร้างดีกว่า โอเค Toy Apocalypse ก็จะประมาณนี้นะครับ จะมี monster ออกมาให้เราตีเรื่อยๆนะครับ ความจริงเราต้องป้องกันมันไม่ให้มาตีโดยแยก โอเคครับพอเสร็จปุ๊บ พอจบ phase จะมี monster ตัวใหญ่ออกมาหนึ่งตัวนะครับเป็นหุ่นชื่อว่าต็อกนะครับพอเราฆ่าต็อกเสร็จปุ๊บจะมีของขวัญตกบริเวณนี้ครับดูดูดูตรงนี้ตรงนี้จำไว้นะตรงนี้โอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาคร่าวๆดีกว่านะ เอิ่มรู้สึกกล่องผมบัก โอเค มันใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันกว่าต็อกมันจะออกมาเดี๋ยวผมจะเอ่อขอข้ามไปดีกว่าเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่าต่อมาก็คือ Snow Mayhem นั่นเองครับ Snow Mayhem Shit โอ้ shit ผมนี่โหลดนานเลยแม่งเลย โอเค โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ด้านนอกแล้วนะครับ โอเค ต่อมา เดี๋ยวเรามาแวะกันตรง Jumping Puzzle ก่อนดีกว่าครับ Jumping Puzzle เอ่อ บอกเลยว่า เออผมไม่ค่อยอยากจำเท่าไหร่ แม่งจำยากโคตร มา เดี๋ยวเราไปแอบส่องก่อน เอ้ยเชี่ย อ้าว โอโฟเต็มเลยเหรอ แล้ว อ๋อโอเค โอเคครับ เดี๋ยวเรามาแนะนำวิธีการ jumping puzzle ในนี้กันดีกว่านะครับ เอ่อ ผมแนะนำคร่าวๆนะ เพราะว่า jumping นี้ jumping ที่โดดยากมากนะครับ จะสังเกตได้ว่า เอ่อ มันจะประกอบด้วยสามครั้งครับ กล่องตรงนี้ครับ กล่องตรงนี้คือกล่องที่เราต้องเข้าไปนะ โอเค เอ่อ jumping puzzle นี้จะประกอบไปด้วยสาม สามเฟสหลักๆนะครับ ก็คือเฟสแรกก็คือการกระโดดตรงไอตัวเกล็ด เกล็ดน้ำแข็งพวกนี้ครับ และจะมีจุดพักให้เราอยู่ไกลๆ ตรงเป็นพวกท็อฟฟี่มันจะเป็นจุดพักให้เรานะครับ เกล็ดน้ำแข็งนี้มันอยู่แป๊บเดียว เราต้องรีบกระโดดนะ ถ้าเกิดเราไม่รีบเราก็จะล่วงนั่นเองนะครับ โอ้เชิต แล้วก็เราจะหนาวตายด้วยถ้าเกิดว่าเราไม่รีบนะครับ ต้องรีบ ต้องรวดเร็ว แล้วก็มีสติตลอดเวลา อือหือ มาแจ้งเอ้ย ล่วงมาแล้วหนึ่ง โอ้ชิต ช้าไม่ได้เลยนะครับเนี่ย จริงๆ ถ้าเกิดเราช้าปุ๊บเราจะแข็งตาย เฮ้ย ชิต โอ้ ชิต ชิต เลือด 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 เลือดผม เลือดผม โอ้ พระเจ้า หวัดดีติ๊ก เอ้ย แต่กระนั้นจะไม่มีติ๊กไหมคุยนี่หว่า
This winter's day will be full of wonder.
โอเค เฟสต่อมาครับจะเป็นเฟสกระโดดกล่องของขวัญเฟสนี้ ของของขวัญมันจะสุ่มแตก ถ้าเกิดว่าคุณว่าวคุณจะล่วง แต่เขารอด เย่ ผมยินดีเขาด้วย โอเค เอ่อ กล่องพวกนี้มันจะไม่ระเบิดนะ ถ้าเกิดว่าไม่มีใครไปเหยียบมันก่อนนะ หรือเปล่า Shit โอ้ shit แอะ นะครับ ถ้าเกิดโดดพลาดก็เริ่มใหม่ ตามนี้ โอเคครับ เอ่อ เมื่อกี้น่าจะคร่าวๆ น่าจะเข้าใจแล้ว คือ phase หลังจาก phase กระโดดกล่องของขวัญปุ๊บ จะมี phase ที่ เอ่อ ลูกบอลหิมะจะร่วงมาทับกระบาลคุณนะครับ ต้อง อันนั้นต้องระวัง แล้วก็กระโดดเข้าสู่กล่องของขวัญใหญ่ แล้วก็จะถึง เอ่อ ไอ้ Final Reward นั่นเอง มี achievement ด้วยนะ ตรงนี้ jumping puzzle นะครับ ถ้าเกิดใครอยากได้ achievement ฟรีก็มาโดด jumping puzzle ได้ แล้วก็การกระโดดหนึ่งครั้งจะได้เงินประมาณ หนึ่ง จี นะครับ ผมรู้สึกครับ เอาของไปขายจะได้ประมาณ หนึ่ง จี ก็คิดดูโดดสักร้อยครั้งวันหนึ่งก็ ร้อย จี แต่เป็นผมคงไม่ทำ แม่งเหนื่อยเหี้ยๆ โอเค โอเค มาดูกันต่อ เคต่อมาเราอยู่ที่ Snow Mayhem นั่นเองครับ Snowball Mayhem อ่า
Your attention, please.
เป็นพูดไงดี พูดไงดี มันคือ เอา มันคือสงครามลูกบอลหิมะนั่นแหละ ถ้าเกิดพูดยังไงประมาณนั้นครับ มีสาม role มีสาม มีสาม role หลักๆนะครับในการเล่นนะครับ ก็ภารกิจของเราก็คือการนำของขวัญตรงกลางแมปนี้นะครับ มาส่งที่บ้านเรานะครับ แต่ละฝ่ายจะมีให้เลือก สาม อย่างนะครับ ก็จะมี Scout Heavy Gunner ก็ Support นะครับ Scout จะเป็น role ที่ยิงได้รวดเร็วที่สุดนะครับ และทำ damage ได้ รวดเร็ว ไม่ได้แรงนะ รวดเร็วนะครับ skill เขา skill แรกจะเป็นการโจมตีปกติที่รวดเร็วของเขานะครับ นั่นแหละ skill สองเป็นการกระโดด dodge กลับเหมือนท่าสามของทีมนะครับ skill สามเป็นการ rapid shot เข้าไปนะครับ ยิงหลายๆลูก ท่าสี่กดสี่ครั้งไว้จะเป็นการชาร์จนะครับ ยิ่งชาร์จนานยิ่งแรงนั่นเอง เรื่อยๆ เดี๋ยวเราลองยิงท่าสี่กันดีกว่า ไม่รู้จะถึงประมาณระยะนี้ ไม่ไม่ถึงไม่ถึง โอเค ส่วนท่าห้านะครับ เป็นการทำให้เราเนี่ยล่องหนนั่นเอง โอเคครับ ประมาณนี้ เราเล่นเสร็จปุ๊บ ถ้าเกิดเราชนะ เราก็จะ reward มาครับ เอ่อ จะบอกก่อนว่า Scout อ่ะ เป็นตัวละครตัวเดียวครับในนี้ที่มีโอกาสติดคิ จะไม่เหมือน Heavy Gunner ครับ ที่ไม่มีโอกาสติดคิเลย โอเคครับสำหรับฝ่ายไหนที่เป็นฝ่ายชนะครับ ก็จะได้เอ่อ Winter Day Gift นะครับ ทั้งหมด สาม อัน แล้วก็รวมเอ่อ reward ข้างจอด้วยครับ อีกหนึ่ง ประมาณนี้ครับสำหรับไอตัว Mayhem เอ่อต้องบอกว่า class class สามคลาสเนี่ยมันมีข้อดีของมันอยู่แล้วนะครับเอ่อเมื่อกี้เป็น Scout เป็นคลาสเดียวที่สามารถตีคีได้นะครับ ส่วน Heavy Gunner จะเป็นคลาสที่ตัวหนาและเลือดเด้งตลอดเวลานะครับ และ damage ก็แรงด้วย แล้วก็ยิงไกลนะครับ support จะเน้นการช่วยเพื่อนนะครับ มีการสร้าง barricade มีการ heal แล้วก็เปลี่ยนตัวเองกลายเป็น
Your attention, please.
ลูกบอลหิมะนะครับ ไว้ชนศัตรู โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่เบลชอ เบลชอตัวนี้เออผมจะบอกก่อนว่า เออจะบอกคร่าวๆดีกว่า ว่ามันประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะยืนดูเขาเล่น เพราะว่าเบลชอเนี่ยเวลาเล่นเนี่ยผมแนะนำให้เราต้องตั้ง reset skill เราให้กลายเป็นเอ่อเลขหนึ่งถึงเลขเก้าปกตินะครับ ถ้าเกิดเราตั้งเพี้ยนๆมันจะดูไม่รู้เรื่อง โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกัน ดูของคนนี้เล่นนะครับ โอเค ลักษณะของเบลชอนะครับ จะมี cooldown ของมันอยู่ มันจะมี cooldown ก่อนจะเริ่มเล่นนะครับ พอเขาเริ่มเล่นปุ๊บ จะมีตัวโน้ตไหลลงมาเรื่อยๆครับ เหมือน Guitar Hero เลย เราก็แค่กดให้ทันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองดูเขาดู ถ้าเกิดกดไม่ทันเลือดจะเลือดจะลดนะครับ เนี่ยเห็นไหมเลือดว่าถ้าเกิดกดไม่ทันเลือดจะลดนะครับ ประมาณนี้ ถ้าเกิดกดทันเลือดก็จะเด้งกลับขึ้นมา ประมาณนี้ครับส่วนส่วนของเบลชอ ครับ วิธีนี้ได้กล่องเหมือนกันนะ คือเล่นทุกรอบได้กล่องทุกรอบ แค่เล่นดนตรีก็ได้ก็รวยได้ครับ ใครบอกเป็นนักดนตรีแม่งไม่รวยเนี่ยโคตรรวยเลย จริงๆ กล้านั่งเล่นทั้งวันปะล่ะ โอเค ครับประมาณนี้ ในส่วนเบลชอนะครับ พอดีผม ping ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ค่อยอยากเล่นให้ดู เดี๋ยวไปตายฟรี โอเคครับ
Musically inclined individuals, your chance to shine is now.
โอเค มา เดี๋ยวมาส่อง Trading Post กันต่อนะครับ อ่า จะเป็นในส่วนของ skin ใหม่ครับ skill ไอ้ skin Time Keeper ป่ะ ใช่ไหมเออ skin Time Keeper ครับ skin ใหม่ตรงนี้ผมค่อนค่อนข้างจะชอบสมควรนะ และเป็น skin ชิ้นแรกที่ผมเห็นว่าราคา
You have something to report?
สตาร์ทที่ หนึ่งร้อย จี เลย ทึ่งมากว่ามันเพราะมันแพงมากเลยนะ คือแต่ก่อนมันไม่ขนาดนี้นะครับ คือ skin อื่นมามันจะ
Tis a wound up day, wouldn't you say?
หกสิบ อันนี้แม่งมาร้อยเลยนะครับ Time Keeper เดี๋ยวจะมาดู Time Keeper กัน
Obey the law and you'll have no problems.
Time Keeper นะครับ สังเกตว่า skin แม่งโคตรแพงเลยแม่ง มีไม่กี่ skin เท่านั้นนะ ที่ผมรู้สึกว่ามันจะ
Clock's ticking.
ขายวัน แรกแล้วจะร้อย
Much time for talking.
จี นะครับ มาดูกันนะครับ Time Keeper นั่นเอง สวยงามงามๆทั้งนั้นนะครับ นี่วอลฮอลโคตรง่อยเลย Scepter ง่อยหน่อยนะครับ Longbow สวยนะครับ Longbow สวย Dagger ก็โอเคนะครับ Hammer ก็ใช้ได้ ปืนสั้นไม่รู้จะติด scope มาทำพระแสงหอกหอกง้าวอะไรกันก็ไม่รู้ มี torch นะครับ torch ไฟสีเอ่อน้ำน้ำเงินขาวๆหน่อยครับ ดาบก็สวยเหมือนกัน โอเค ผมชอบดาบนะ ดูเป็นดาบดี
Uh, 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 uh.
โอเค ก็โฟกัสนะครับ โฟกัสมันจะแปลกๆหน่อย
Obey the law and you'll have no problems.
มันดู ไงไม่รู้ แต่ก็โอเคสวยดี ครับ staff staff ก็ดูเหมือนไม้ไม้กวนน้ำตาลที่มันมีอะไรวนๆ เคลือบเพชรอะไรประมาณนี้ ไรเฟิลนะครับ สวยดีก็มี scope ด้วย Mage ครับยิ่งใหญ่อลังการมากครับ mage ค่อนข้างจะใหญ่เลยแหละจริงๆ หมุนได้ด้วย โคตรน่ารักเลย ส่วน axe นะครับ axe แม่งก็มาเป็นเหมือนไพ่หรือพัด ไว้พัดพวก ขุนนางอะไรอย่างเงี้ย
You have something to report?
โอเคครับ
Uh-huh.
สวยดี จริงๆเซตนี้ก็สวยดี เป็นเซตใหม่ที่ผมค่อนข้างจะเห็นด้วยว่า เอเน็ตแม่งทำถูก ถ้าไม่พูดถึง skin Improved ที่ค่อนข้างจะเอ่อโคตรเหี้ยโอเค โอเคครับ เดี๋ยวเราลองดู Improved ที่ผมพูดถึงก่อน Improved นะครับ skin ดาบแม่งอย่างกับ Dead Island เลยแต่แม่งเอาอะไรเอาบานหน้าต่าง มาทำเป็นดาบนะครับ
Stay calm.
แล้วก็มีเชือกพันนะครับ โฟกัสก็เป็นนาฬิกาโบราณ torch ก็เป็นอะไรเนี่ย ไม้ไม้กวนหัวนะครับ ไรเฟิลก็เป็นปืนหนังกระติกท่อแป๊บ นี่อาการหนักสุดก็คือโล่โล่เก้าอี้ ขวานนี่ก็แม่งอะไรก็ไม่รู้ นี่นี่ epic สุดก็เนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ยก๊อกน้ำเป็นปืนสั้นอะไรก็ไม่ <laughs> โคตรส้นตีนเลย นี่ dagger เป็น skin ขวด นะครับ มันก็สวยดีเหมือนกันแต่ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันสวยตรงไหนนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะคร่าวๆไม่น่ามีอะไรแหละผมว่าเนาะ อืมไม่น่ามีอะไรละอ่าแล้วก็มีทรงผมใหม่ใช่สำหรับใครที่เอ่อกำลังมองหาทรงผมใหม่ให้ตัวละครนะครับ อ่าก็เป็นโอกาสคุณแล้วที่ได้รับลองจับจองทรงผมใหม่ๆดู ส่วนตัวผมชอบทรงผม human นะครับทรงนี้ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับส่วนอชูล่าทรงนี้น่ารักกว่านะครับไม่รู้ไง ครับแล้วก็มีทรงผมผู้หญิงนอนที่ผมรู้สึกว่ามีทรงหนึ่งที่สวยนะ โอเคไม่น่ามีอะไรละ โอเคครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม channel นะครับอย่าลืมกด subscribe ด้านล่างติดตามข่าวสารพวกเราก็แฟนเพจ Facebook SMOKEY BABA เช่นเคยครับสำหรับใครที่มีปัญหาการเล่น Guild Wars สองนะครับไม่ว่าจะเป็นคำถามโคตรจะโคตรจะน่าโง่ขนาดไหนครับถ้าเกิดว่าคำถามนั้นไม่น่าโง่ถึงขนาดแบบว่าใน channel ผมไม่เคยทำ อันเนี้ยถามมาได้เลยนะครับถ้าเกิดใน channel ผมไม่เคยทำคำถามนั้นมาก่อน ถามมาเลยครับผมไม่ว่าแต่ถ้าเกิดว่าใน channel ผมมีแล้วเนี่ยก็ไปค้นๆกันก่อนบ้างนะครับ จะได้แบบลดภาระการตอบคำถามผมบ้างลงบ้างก็ยังดีโอเค โอเคครับก็ไม่มีหน้าไม่มีนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ตามชมนะครับสวัสดีครับ